หน่อแหมแล้วเจ้า วันนี้เนาะ ปะกั๋นยำหน่อไม้ส้มเจ้า หน่อไม้ส้มคืนเดียว วันนั้นเนาะ เครื่องปรุงเจ้า มีพริกเอาไปจี่ แล้วก็หอม ใส่ป๋าฮ้าหมกเจ้า ป๋าฮ้ากับกะปิหมกลงไป หน่อไม้ส้มตี้เฮาต้มแล้วนะ มาใส่ครกตำตวยกั๋น เมนูนี้เจ๊าแก๋งแลงยำ กิ๋นกับหน่อไม้ คนเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วดินเจ้า เพื่อความสวยงาม ออนท็อปด้วยผักชีต้นหอมเจ้า ตี้สำคัญเจ้า ยำหน่อไม้ส้ม ต้องใส่ ตี้สำคัญเจ้า สำคัญเน่อ ใบก้อมก่อ ใส่ใบก้อมก่อลงไป เสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวมากิ๋นข้าวกั๋นเลยเนาะ กิ๋นกู้กับบ่าถั่วบ่าเขือเจ้า เนาะ ถั่วบ่าเขือ ปะ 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 กิ๋นข้าวแล้วเจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วเจ้า บ๊ายบาย